จริงๆนะการใช้ชีวิตนี่ผมก็ว่ามัน นะเวลามันน้อยนะถ้าคนที่ เรา อายุเยอะๆแล้วเริ่มจะคิดว่าเวลามันเหลือน้อยนะครับ ถ้ามองย้อนไปข้างหลังหมายความว่า มองนึกไปชีวิตที่เราผ่านมานะครับก็ ทำไมมันเร็วจัง ผ่านมาแป๊บเดียวแล้ว สิบปียี่สิบปีสามสิบปีตอนเป็นเด็กนะครับคือรอให้มันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์จะได้ไป <laughs> สมัยผมนะจะได้ไปดูหนังดูละครนะครับ ที่ตาเยิ้มๆอย่างนี้นะครับเราอยู่ในประเทศที่มีกัญชาเสรีนะครับ <laughs> แล้วพูดอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเออเลย พี่กัญชาหรือเปล่าไม่นะครับ จริงๆผมก็เป็นห่วงนะกัญชาเสรีเนี่ยก็เป็นห่วงหลายๆท่านก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเยาวชนนะ แล้วก็โดยเฉพาะในกองทัพผมก็เห็นด้วยนะ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน นายกรัฐมนตรีของเราก็บอกว่าห้ามมีกัญชาใน ในค่ายทหารทหารนะครับห้ามใช้กัญชาในกองทัพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านมันก็เหมือนยาบ้านั่นแหละท่านห้ามว่ายาบ้าห้ามมีขายในค่ายทหารมีไหมก็ไม่รู้ แต่ก็เล่าให้ฟังว่า นั่นแหละมันห้ามยังไงก็ยากขนาดยาบ้าห้ามนะทีนี้กัญชาเด็กบอกว่ากัญชาเสรี <laughs> นะแต่ก็ ถ้าจับได้มีบทลงโทษอะไรล่ะอ่าเหมือนยาบ้าหรือเปล่านะครับในค่ายทหารทหาร ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ สมัยก่อนเนี่ยที่เขาจะจัดการประเทศไหนให้มันอ่อนแอนะครับก็คือ เขาก็เอายาเสพติดเข้ามาในประเทศนั้นๆเห็นไหมครับในยุคหนึ่งซึ่งเราบอกว่าติดฝิ่นงอมแงมนั่นแหละก็คือเป็น เป็นการเขาเรียกว่า ไม่รบแบบไม่ต้องรบ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ กัญชาเสรีนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วก็โดยเฉพาะในเอเชียของเราเนี่ยสิบประเทศเนี่ยเราเป็นประเทศแรกนะที่ประกาศบอกว่าเป็นกัญชาเสรี แม้แต่ว่าเพื่อนบ้านเราที่เราบอกว่ามีเยอะมากมายนู่นนั่นนี่นะครับที่จะเข้ามา ถึงบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสรีนะ ปัจจุบันนี้ผมถามเพื่อนบ้านเรา เขาก็ไม่ได้เสรีก็คือไม่มีกฎหมายที่สามารถที่จะสูบให้เป็นเรื่องเป็นราวนู่นนั่นนี่ให้เจ้าหน้าที่เห็นได้นะครับถ้าสมมติ กัญชา แต่บ้านเราบอกว่าตอนนี้มันเสรี ถึงขนาดต้องไปจัดงานอีเวนต์แล้วก็เอา เขาเรียกต้นกัญเชิงกัญชาไปวางขายแล้วก็ประกาศขายในหนึ่งในเน็ตกันแบบ แบบโจงครึ่มเนี่ย ก็มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาเล่าเรื่องนี้นะ เพิ่งตื่นนอน แล้วก็ฝัน จะมาเล่าเรื่องฝันให้ฟัง ถ้าใครอยากฟังไม่เป็นไรเราผมผมจะเล่าเก็บไว้วิดีโอผมนี่แหละ <laughs> ใครจะมาฟัง ฝันเนี่ยมันมีหลายอย่าง ผมจะเล่าตามที่ความฝันที่ผมฝันนะวันนี้ผมฝันวันนี้นี่ ไม่แน่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ ใกล้แล้ว ฝันเนี่ยมันมีอยู่สี่อย่าง ฝันมันมีอยู่สี่อย่าง เขาเรียกว่า อันอันดับหนึ่งนะ คือ ธาตุวิปริต จิตสังหรณ์ เทพนิวรณ์ และก็ลางบอกเหตุ ธาตุวิปริตก็คือก่อนนอนเนี่ยก็ทานกินเยอะโน่นนั่นนี่นะฮะ พูดง่ายๆกินเยอะเกินไป นะกินแบบก่อนนอนนะนะ จริงๆโดยปกติแล้วก่อนจะนอนเขาจะไม่ให้ทานเยอะ แต่แน่นอนละครับส่วนใหญ่ ก็แปลกนะ ก็คือเราจะมาเน้นหนักอาหารเย็นกัน เขาจะมีปาร์ตี้มีอะไรก็จะมาจัดตอนเย็นนะส่วนใหญ่เขาจะไม่จัดตอน ตอนเช้าตอนกลางวันเท่าไหร่จัดตอนเย็นๆปาร์ตี้ ในปาร์ตี้ ส่วนใหญ่ น้อยมากที่จะมี กลางวันนะจัดปาร์ตี้กลางวัน เอาทานเข้าไปเยอะปุ๊บก็ จะทำให้เราฝัน ฝันเหมือน ส่วนใหญ่นะ เหมือนโดนไล่ล่าเหมือนโดนแบบ เหมือนตกน้ำว่ายน้ำทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะประมาณ คือออกมาทางในเรื่องของความน่ากลัว นะฮะก็คือธาตุวิปริต ธาตุวิปริตผันฝันเนี่ยจะเป็นแบบเรื่องที่น่ากลัว นะครับแล้วก็ เหมือนวิ่งเหมือนเหนื่อยเหมือน โดนเขาเรียกว่าโดน ผีไล่นู่นนั่นนี่ว่าไป อันนี้เรียกธาตุวิปริตธาตุวิปริต กินเยอะ ธาตุวิปริตจิตสังหรณ์อันนี้ ก็คือ ก่อนจะนอนหรือว่าคิดเรื่องอะไรเรื่องราวต่างๆนู่นนั่นนี่ภายในวันนะนะ ก็จะทำให้ คือคิด เขาเรียกว่าคิด นู่นคิดนั่นคิดนี่เยอะก่อนจะนอน โดยเฉพาะเรื่องที่เราคิดแล้วมันติดตานะครับใช้ละจิตจิตเรานี่เป็นเหมือน memory นะเวลาเรา เวลาเราคิดอะไรเนี่ยมันก็จะเก็บเหมือนเหมือนโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ ถ้าเราใช้ search หาอะไรเยอะๆเนี่ยมันจะไปดึงมา อาจจะไปดึงข้อความตรงนั้นตรงนี้มาจิตของมนุษย์นี่ มีท่านผู้รู้ผมก็ฟังนะเมื่อเช้าผมก็ฟัง มันเป็น พลังงานที่ทรงพลังมากนะถ้าใช้เป็นสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีพลังทางจิตได้ แต่จิตของมนุษย์ก็เหมือนกันคล้ายๆ memory นี่พอเราคิดเยอะๆๆๆก่อนจะนอนปุ๊บมันจะมันการคิดก็คือการเห็นเป็นภาพเวลานึกถึงอะไรเราเห็นเป็นภาพใช่ไหมฮะ นึกถึงคนนั้นได้ก็เพราะเห็นหน้าเห็นเป็นภาพเขา ว่าเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้เวลามีการถามซักไซ้ไล่เรียงกันนี่แหละคือจิตจิตความคิดกัน พอคิดเยอะก่อนนอนก็จะเก็บไปฝัน ถ้าฝันก็คือแน่นอนเรื่องอะไรที่เราคิดไปแล้วมันก็ยิ่งกว่าความคิดอีกหลายร้อยเท่า นะครับก็จะฝันในเรื่องราวต่างๆที่เราคิดไปปฏิปต่อไป อันนี้อันที่สอง อันที่สาม เทพนิวรณ์ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เทพนิวรณ์นี่พูดยากมากนะฮะ อ่า เขาเรียกว่าเดายากดังนั้นถ้าเป็นใครเป็นหมอดูหมอเดาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าทรงอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะ ทำไมเขาถามเราอ่ะแล้วเขาก็จะดูเราดูไลฟ์สไตล์นู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่นะหมอเดาหมอเดาหมอดูอ่ะที่เราหมอดูอ่ะ เราเรียกหมอดูอ่ะนะเขามีนะเขามีหลักเขามี เขาเรียกจิตวิทยาเขา นะฮะเขาก็หลักๆง่ายๆนี่แหละ อย่างเราไปเจอเขาบอกว่าเนี่ย คุณเนี่ย ตายแน่ๆ อืม ต้องตาย เอาตกใจ อ้าว ทำไมอะหมอโอ้ย ไม่ได้นะคุณอันตรายมากต้องตาย ภายในเจ็ดวันนี้แหละ <laughs> หมอเดา ก็แน่นอนแล้วครับใครจะตายวันที่แปดก็ตายภายในเจ็ดวันนี่แหละมันมีอยู่เจ็ดวันเท่านั้น อันนี้ก็คือ ลางเทพนิวรณ์เนี่ยพูดยาก ดังนั้นจึงตัวอย่างจึงยกไม่ชัดเจน นะครับเลยจะเล่าให้ฟังก็คือที่มันชัดเจนก็คือตอนที่ พระนางสิริมหามายา ตอนที่ พระโพธิสัตว์จุติในพระครรภ์ก็คือพุทธเจ้านะตอนที่จะมาเกิดในโลกมนุษย์นะ พอมาจุติในพระครรภ์ปุ๊บก็ฝันเลย ฝันว่าได้ มีช้างนะช้าง เขาเรียกว่า ช้างเผือกนะ ช้างมงคลนะ เอาดอกบัวมาให้ ตื่นขึ้นมาก็ให้ เรียกพราหมณ์หมายนู้นนะเขานับถือพราหมณ์นะ ยังไม่มีพุทธกับพราหมณ์มาก่อนเนี่ยแหละทำไมบอกมีพรมน้ำมนต์มีอะไรพวกนี้ก็มาจากพวกพราหมณ์นี่แหละความเชื่อ นะติดติดกันมา แต่แน่นอนแล้วครับถ้าความเชื่อไม่ไปทำร้ายห้ำหั่นกันไม่ฆ่ากันโอเคไม่มีปัญหาหรอก พราหมณ์เขาก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของ ความหลุดพ้นแบบเขาเรียกว่าไม่ไปทำลายคนอื่นนะครับก็คือ ให้เขาเรียกว่ามองตนเองก็โอเคนะครับผมก็ว่าใช้ได้อยู่นะไม่ใช่ความเชื่อที่ เป็นโฟกัสแต่คนอื่นไม่มองตนเองอันนี้ไม่ได้นะความเชื่อแบบนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย ความเชื่อที่มองออกจากออกมองเข้าหาตัวกับความเชื่อที่มองออกนอกตัวมันมีสองอย่างเท่านั้นแหละครับความเชื่อในโลกนี้ ถ้าถ้าแยกแล้วนะ ถ้าแยกความเชื่อออกมาเป็นประเภทอ่ะมันมีสองประเภทประเภทหนึ่งประเภทมองเข้าไปในตัว ทุกอย่างจะเข้าไปมองในตัวว่า ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรา อีกอันหนึ่งก็คือมองออกนอกตัว อ่าเรานี่ดี นะแล้วก็คนอื่นไม่ดี อันนี้ต้องแก้ไขปัญหาที่คนอื่นละเพื่อจะให้เราดีอย่างเงี้ย ความเชื่อมันมีอยู่แค่นี้มันมีอยู่แค่นี้ในโลกนี้วนไปวนมาศาสดาไหนจะมาตั้งใหม่ๆก็เหมือนเดิมมาแหละ อ่าก็เป็นเรื่องที่เราเราเราต้องอ่าเขาเรียกว่าให้ให้แยกก่อนถ้าความเชื่อไหนก็ตามที่ ให้เข้ามาเขาเรียกว่าดูตนแก้ไขที่ตนเอง นะเป็นหลักนะก็จะถือว่าโอเคละ pressure น้อยนะฮะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นความเชื่อที่สากลเนี่ยไม่ต้องไม่มี pressure เลยก็คือไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครเลยนะครับ อันนี้ ก็เล่าถึงความเชื่อของพราหมณ์สมัยโน้นสมัยโน้นก็มา ทำนายนะครับว่าเนี่ย จะมี คนพี่ที่มีบุญมาเกิด นะครับ ก็อาศัยทำนายฝันแบบ เป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าเทพนิวรณ์แต่เขาก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาฝัน แต่จริงๆเป็นเทวดามาดล คือมาบอกเหตุ มาบอกเหตุกัน เทพนิวรณ์นะ เทพนิวรณ์ อันสุดท้าย ก็เหมือนกันก็คือเป็นลางบอกเหตุอันนี้ ก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าฝันแล้วสองอย่างระหว่างเทพนิวรณ์ลางบอกเหตุจะใกล้เคียงกัน แต่เทพนิวรณ์จะเป็นเรื่องที่ดี หมายความว่าความฝันนั้น จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความดีโชคลาภ สิ่งที่จะได้มา แต่ถ้าเป็นลางบอกเหตุนี่ก็คือเป็นเรื่องทางออกไปในทางที่ไม่ดี ก็คือไปในเรื่องของ ความสูญเสีย ความน่าสะพรึงกลัวความที่จะต้องพลัดพราก การที่จะต้องเจออุบัติเหตุเพศภัย อะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าฝันแบบนี้คือฝันแบบลางบอกเหตุ ก็เป็นการจำแนกฝันนะครับ ของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนจนคนมี นะครับคนที่มีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ตราบใดที่ยังไม่ บรรลุหมดกิเลส จิตยังเป็นจิตของปุถุชนอยู่ จะมีความฝันและก็แยก จำจำแนกประเภทความฝันออกมาได้สี่อย่างนะครับตามที่ ได้ไล่เรียงให้ฟัง ถามว่าผมฝันอะไร <laughs> ถึงมาตื่นแล้วมาเล่าให้ฟังอ่ะ ก็ ก็ฝันไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเทพนิวรณ์ไม่ใช่เทพนิวรณ์แล้วนะอาจจะเป็น นอนนอนน้อยไม่ใช่นอนน้อยเขาเรียกว่า จิตสังหรณ์ คิดเยอะฟุ้งซ่าน ก็อาจจะทำให้เราฝันได้ แล้วก็เสพข่าวข้อมูลนู่นนั่นนี่นะครับที่เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่า ไม่ดีก็อาจจะไปฝันได้นะเป็นเรื่องที่ แยกจำแนกไปนะ แล้วถ้าเราฝันไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี ลางบอกเหตุหรือเปล่าเทพนิวรณ์หรือเปล่าทำยังไงฮะก็อย่าไปอะไรมันมากนะครับมันเป็นความฝัน มันมันเป็นจิตที่ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งซึ่ง เราจะแก้ไขอะไรมากพระพุทธเจ้าท่านครับให้ในเรื่องบอกว่าจะดีไม่ดีถ้าฝันนะ เราก็ทำให้มันดีซะทำความดีซะทุกอย่างมันจะดี นะครับก็คือ อยู่กับปัจจุบันตื่นขึ้นมาแล้วก็ แปลซะว่ามันเป็นความฝันก็คือไม่ต้องแปลแล้วมันก็เป็นความฝัน เราก็ทำชีวิตของเราให้ดีให้มีคุณค่าครับแล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าเมื่อทำดีแล้วนะครับไม่ว่าฝันนั้นจะฝันดีหรือฝันไม่ดีก็ตามนะ เขาเรียกประกอบเหตุแห่งความดีแล้วเดี๋ยวมันก็จะดี มันจะไปแก้ให้ นะครับ แต่บางคนก็บอกเออก็เห็นไหมตื่นมาฝันไม่ดีก็ไปหานั่นแหละสะเดาะเคราะห์หาครูบาอาจารย์ปรับพรมน้ำมนต์นู่นนั่นนี่นะใส่เบิงใส่บาตรก็ว่าไปอธิษฐานจิต แค่นี้คือหลักการแก้ความฝันที่เราบอกว่าเราฝันแล้วเราไม่มั่นเราไม่เขาเรียกว่า เราไม่เราไม่มั่นใจอ่ะนะว่ามันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า ลางบอกเหตุเทพสังหรณ์จิตนิวรณ์ นะก็แล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ หรือว่าธาตุวิปริตอันนี้เราก็ไม่รู้เราก็ต้อง ตื่นขึ้นมาก็ต้องไป อย่าใช้คำว่าแก้ฝันเลยนะ คือถ้าทำตามหลักมันก็คือประกอบเหตุแห่งความดีเดี๋ยวมันก็จะดี แต่ถ้าเราไป หาคนแล้วเขาแนะนำไม่ดีนะเขาให้ไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี อันนั้นยิ่งจะหนักเข้าไปอีกก็ฝันแล้วก็ยังต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยอันนี้ก็ กลายเป็นผลร้ายกับคนที่ไป จะหาวิธีทางออกกลับกลายไปสร้าง เรื่องราวที่มันไม่ดีหนักเข้าไปก็กลายเป็นอกุศลไปนะฮะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่า ฝันนั้นมันมีอยู่สี่แบบสี่อย่างสี่ชนิดก็คือ ธาตุวิปริตจิตสังหรณ์เทพนิวรณ์และก็ลางบอกเหตุ นะครับใครฝันอะไรก็ไปไล่เรียงลำดับใกล้ๆเคียงเอานะครับเสร็จแล้วผมก็สรุปให้ด้วยนะว่า ไม่ว่าจะฝันแบบไหนก็ตามนะครับสรุปสุดท้าย การที่จะเข้าไปเขาเรียกแก้หรือว่ากระทำในสิ่งที่เราอยากจะกระทำหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้ตัวแล้ว ก็ไปทำความดีกันนะครับและเบสิกง่ายๆนะคนสมัยโบราณเขาจะทำก็คือตื่นเช้ามาเขาก็จะไปใส่บาตร ใส่บาตรทำบุญอะไรพวกนี้เพื่อให้ อ่าเขาเรียกทำความดีพื้นฐานก่อนคือการให้ทานแล้วก็กรวดน้ำอะไรไปให้ ก็จะทำให้ชีวิตนั้น ราบรื่น ไม่มีอุปสรรค นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า ทำบุญก่อนเลย อันนี้คือสิ่งที่มาเล่าให้ฟังนะครับในวันสุดในวันหยุดวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไร ในเรื่องความฝันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าจะมีเรื่องอะไรที่มาเล่าให้ฟังจริงๆซึ่งเรื่องพวกนี้ผมว่าพวกท่านรู้อยู่แล้วนะ บรรดานักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายคนที่ เกิดอะไร เกิดก่อนนะครับก็จะรู้เรื่องราวพวกนี้ได้ดีเพราะว่าเป็นเรื่องที่ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพื่อนที่จำได้นู่นนั่นนี่ก็มาเล่าให้ฟังวันนี้ผมก็ถือว่าพอดี <laughs> นอนฝันแล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออนะมนุษย์มัน เรายังต้องฝันแล้วก็ยังทั้งมีทั้งฝันดีและฝันไม่ดี โอเคนะครับจะดีไม่ดีอยู่ที่เราชีวิตอยู่ที่เรานะครับเราสามารถที่จะ วางแผนวางแปลนชีวิตนะครับตั้งเป้าหมายในชีวิตได้ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายเป็นชีวิตที่ เขาบอกว่านะการจะประสบผลสำเร็จต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับเป้าหมายของทุกคนก็ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแต่ก็ขอให้มีเป้าหมาย และโดยเฉพาะที่บอกว่าเป้าหมายที่จะทำความดีผมว่านั่นเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญนะครับก็แน่นอนแล้วครับทุกคนเกิดมาเนี่ยคิดว่าในมุมมองที่ทำอ่ะทุกคนไม่เคยใครคิดว่าจะไม่ทำดีนะมนุษย์เป็นอย่างนั้นนะ โดยสภาพจิตใจของมนุษย์แล้วอยากจะทำดีนะแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะในเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์นี่คิดอย่างแรกเลยก็คือว่าจิตมนุษย์นั้นก็คืออยากจะทำดี แต่ทำไมพอมาอยู่ด้วยกันแล้วทำไมมันเออดูมันโหดร้ายดูเหมือนแบบผิดปกติ เพราะว่ามันไปได้ชุดข้อมูลที่มันไม่ดีมาใส่ จริงๆแล้วจิตของมนุษย์เขาบอกว่าทุกคนมีจิตเป็นดวงและใส สว่างเขาเรียกว่าจิตเป็นประภัสสร ประภัสสระ ประภัสสระแปลว่า เป็นเป็นของที่มีแสงสว่างแล้วออกมาจากตัว ออกมาจากจากใจ ดังนั้นก็คืออยากจะทำดีทั้งนั้นทุกคนแต่เป็นเพราะไม่รู้ว่าอะไรดีจึงหลงไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ไม่รู้ว่ายาบ้ามันไม่ดีก็ไปขายยาบ้า ไม่รู้ว่าสิ่งเสพติดมันไม่ดีก็ไป เขาเรียกว่าสนับสนุนสิ่งเสพติดนะฮะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นคุณเป็นโทษก็เลยไปทำในสิ่งที่เป็นโทษอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ มนุษย์ นะเกิดมาว่าจะ ว่าจะมาทำความดีเขาให้มาทำความดีนั่นแหละคือมาแก้ไขตนเองเพื่อให้หลุดพ้นไปเพื่อให้ ข้ามพ้นแต่ละภพละชาติไปแต่แน่นอนแล้วครับคนที่เกิดมาผมว่า มันก็มีวิบากกรรมมันก็ต้อง มันก็มีอุปสรรคเหมือนเวลาเราจะทำอะไรอ่ะมันไม่มีง่าย ไม่มีอะไรง่ายๆนะชีวิตไม่มีอะไรง่าย นะฉะนั้นก็ จะทำยังไงก็ต้องเดินด้วยสติละครับเพราะว่าถ้าเราขาดสติปุ๊บเราก็หลงไปทำ ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีและที่ให้มาเป็นมนุษย์นี่ ให้จิตให้ใจมาเนี่ยอยากจะให้ทำดีก็จริงแต่คนที่ไม่ทำไม่ดี มันก็มีมันก็ในระหว่างที่ให้เรามาทำความดีก็ให้กิเลสเรามาด้วยนะ เออไม่ใช่แบบเออไปทำความดีกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใส่กิเลสมาให้มนุษย์นะแล้วใส่กิเลสมาอีกสามกอง นี่ว่าจะพูดเรื่องฝันนะเอาอาต่อ ยาวไปนะวันหยุด <laughs> อ่า บอกว่าให้เรามาทำความดี อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บุญเจ้าพระเจ้าที่ไหนนะฮะก็คือมันก็พูดยากนะ ไม่รู้นั่นแหละก็คือทำมันทำให้เกิดความเชื่อหลากหลาย เราเกิดมาทำอะไร ตายแล้วเราจะไปไหน เนี่ย มันมีในทุกคนในในทุกมนุษย์ชาติ เมื่อมนุษย์มันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยมันมีจิตไงพอมันให้จิตมาแล้วปุ๊บจิตมันก็ปรุงแต่งต่อว่าอ้าวเราเกิดมาทำไมวะ เราเกิดมาอะไรมาอย่างเงี้ยเหรอมาแสวงหาความสุขหรือว่าความทุกข์ก็ว่ากันไปกันแล้วแต่วิธีการหา ทีนี้ตอนนู้นที่ยังมันไม่มีความเชื่อหลากหลายก็เชื่อกันว่า สมัยก่อนนะ จิตมนุษย์มันไม่อยู่นิ่งนะ จิตเนี่ยมันคิดไปเรื่อยๆมันผมเคยเล่าให้ฟังแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีคนที่เขาบอกว่าจิตเราคิดวันหนึ่งประมาณ สามหมื่น เรื่อง ท่านั้นมันจะไม่อยู่นิ่ง พอให้จิตเรามาให้เราเกิดมาปุ๊บมันก็จะคิดเรื่องต่างๆนานา ในเวลาที่เราคิดต่างๆนานานี่ มันก็ใส่กิเลสเรามาอีกสาม กองเขาเรียกเขาเรียกกองอะนะเขาเรียกสามตนนั่นแหละ มีราคะโทสะโมหะ แล้วโกรธหลงอะไรก็ว่าไปมันก็อยู่วนๆอยู่นี่แหละ มีใครไหมไม่มีราคะไม่มี <laughs> มีใครไหมไม่เคยโกรธไม่มีหรอก มีใครไหมไม่รู้จักหลงตัวเองน่ะโน่นนั่นนี่ หลงว่าไม่รู้โน่นนั่นนี่ไม่มีหรอกเป็นเรื่องปกติ นั่นแหละพอให้เกิดมาเป็นคนเสร็จแล้วยังไม่พอ เอากิเลสมาใส่ไว้หลอกเรากัน ดูซิว่าไอ้คนนี้มันจะรอดหรือไม่รอด เนี่ย ถึงขนาดมีคนบอกว่า มนุษย์นี่นะเกิดมาเนี่ยบางคนบอกว่าเกิดมาใช้กรรม ท่านนิยามแบบนี้ผมว่าก็ใกล้เคียงนะ ก็ท่านลองดูนะให้คนมนุษย์เกิดมาเสร็จปุ๊บ แล้วให้กิเลสมาสามกอง เขาไม่ได้ให้ท่านมามีความสุขบันเทิงเริงรมอะไรนะ กิเลสมาสามกองก็ลองดูสิถ้าใครไปเจอกองแรกก็โอ้ย ถมไม่เต็ม ถ้าให้เรามี เมียเยอะๆเนี่ยถามว่าโดยที่บอกไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่มีอะไรเลยไม่มีกฎหมายไม่มีอะไรเลยสมมตินะสมมตินะ ท่านน่ะหรือพวกเราเนี่ยหรือเราเนี่ยแหละ <laughs> เราอยากจะมีผู้หญิงกี่คน โอ้ย ถ้าคิดว่าโลกนี้ การที่ไปอะไรเขาเรียกอะไร อ่านั่นแหละ ก็คือกิเลสกองแรกนะก็คือราคะเนี่ยพวก ราคะ ถ้าบอกว่าให้มีเมียได้ไม่มีลิมิตเลยแล้วก็ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมโน่นนั่นนี่อยากจะมีเมียกี่คน มีทุกอนุวินาทีมีจนมันนั่นแหละจะตายมันยังอยากมีเลยนะ นี่คือมันเป็นอย่างนั้นนะของมนุษย์แต่ที่ ในบางสังคมบอกว่ามีได้เท่านั้นเท่านี้บางสังคมบอกว่ามีเท่านี้ก็พอ เป็นเพราะว่า สังคมนั้นๆก็เชื่อตามหลักที่ตนเองความเชื่อของตนเองสังคมสังคมพูดบอกว่าไม่ได้ นะต้องรักเดียวมีเดียว ต้องต้องเขาเรียกว่าอย่ามากๆในกาม ดูนะว่ากามมันไม่ดีก็อย่ามากๆก็ ก็พูดง่ายๆคือไม่มีก็ได้ก็ดี จะได้ออกบวชจะได้ไม่มีภาระเพราะการมีครอบครัวมันก็มีภาระตามมานะก็ต้องมีลูกก็ต้องรับผิดชอบไง มันไม่ใช่มีเมียดีโอ้ไปเรื่อยนู่นนั่นนี่แล้วก็ไม่รับผิดชอบลูกออกมาก็ไม่ได้เลี้ยงดูนู่นนั่นนี่ทิ้งให้เขาไปเลี้ยงดูให้ อะไรล่ะ อ่าอะไรล่ะอะไรเด็กอ่ะ เขาเรียกอะไรผมเรียกอะไรไม่ถูก ที่ส่งไปโรงเรียนเด็กอ่ะ อนุบาลอ่ะเด็กอนุบาลอ่ะอืม นั้นพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงไม่มีปัญญาเลี้ยงก็เลยส่งไปให้เขาเลี้ยงก็อ้างบอกว่าต้องไปทำงาน ก็แล้วแต่แต่เล่าให้ฟังอ่ะนะ ฉะนั้นก็คือนอกจากจะให้จิตเรามาบอกว่าจิตเราเป็นประภัสสรนะสะอาด แต่ในขณะเดียวกันส่งกิเลสมาครอบเราไว้สาม สามชั้นเลย ใครติดอะไรก็อยู่ในสามถ้าใครออกมาจากครอบหนึ่งก็หลุดไปเหลือสองถ้าใครออกไปทั้งสองเหลือหนึ่ง